ว้าย พี่น้อง ผู้ชายหนีป่านั่งกอดจอดอยู่ แม่ สวัสดีค่ะ
จ้า ยากแล้วก็บ่ทันมีฮอดผม
บ่เชื่อดอก มื้อคืนนี่เป็นหยังจั่งเอาผู้ชายมาเฮียนเป็น 10
ตำรวจเนาะ
ฮะ
ตำรวจ
ตำรวจทางใด
ตำรวจซ้ำ
ตำรวจอีกคือสิมาถอดทรงถอดเสื้ออยู่
ถอดเสื้อนั่งอยู่
อันนั้น
ชี้แจงเลยแม่ คนถามมาหลายแม่ คนว่าเป็นจั่งใด เป็นหยังจั่งเอาผู้ชายมาอยู่เฮียนหลายแท้
ไล่หนีบ่หนี โอ้ กูไล่ กูด่า
ไล่เขาว่าจั่งใด
หนีเด้อ มึงสิหนี กูจะมาโกโก้กากๆ อยู่นี่ ปวดหัว กูเบื่อ กูนาย กูอยากนอนก็เป็นเด็กๆ แล้วก็ว่า
บ่เชื่อ เว้าบ่จริงจัง
โอ้ย กูด่าแท้ ถามพ่อใหญ่ลื่น กูด่าคือหมานี่ ลองมากับข่อยเด้อ
เฮามา
ข่อยบ่ได้คือหมู่
ผู้ชายสามสี่คน
ผู้ใดถอดเสื้อนั่งข้างเจ้าไม่
บักเต๋า บักเต๋า
เต๋าทางใด
ลูกพ่อใหญ่พล
อายุเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่
20 กว่าปี
ปาด แม่อายุเท่าไหร่ มันหลุดเจ้า 60 กว่าปีพุ้นตัวนั้น
บักอันนั้น พ่อมันมาเอิ้นเอาเมื่อคืน
เอาฮอดพ่อเขาแล้วก็เอาฮอดลูกเขาติ
บ่ล่ะ เว้าไปทั่วแล้วเจ้าก็ได้
คือดี
เว้าบาปก็ได้ครับ มึงเจ้ากินข้าวแล้วบ่
กินแล้วแม่ สิไปซื้อของมาแพ็คเห็ดขาย คือบ่ไปขายเห็ดซอย มันสิได้เงินบ่
ไปยุ่งจักเนาะ ว่าผู้ใดสิขายบ่ขายเนาะ
นั่น มันสิได้ค่าแรงบ่ ขายเห็ดนะจ๊ะ แม่บอก
จ้า จ้า ขายเห็ดนะจ๊ะ มื้อนี้ค่ะ
350 บาท
350 บาท
ต่อกิโลค่ะ
จ้า อัน ต่อกิโล ได้หลายคือเก่าบ่
ได้หลาย ส่งทั่วประเทศแม่บอกแล้วเนาะ
ติ
เบ้าในแม่
ว่าจังได
ขายเห็ดจ้า
ขายเห็ดจ้า
350 บาท
350 บาทค่ะ
ส่งทั่วประเทศค่ะ
ขายทั่วประเทศนะจ๊ะ
ทักมาเลยจ้า
ทักมานะจ๊ะ
โอ้ย เอาจังได๋เอาผู้ชายมาเฮียนคักแน่
อันบ่ได้เอามาเด้ มันมาเอง
แม่ แข้วเจ้าหัก
ใส่แม่ว่า
นี่เด้ อันรอน มันรอนเด่นหนึ่ง
รอนมื้อใด
แต่ดุนล่ะ
แม่นอยู่บ่ ข้อยคือฮอดก็เห็น แต่กี้มันคือเต็ม
สามมื้อนี่อะ
นั่นน่ะ แข้วรอนใหม่ เออ
เออ เด้ก็
แต่กี้มันเต็มใช่ไหม ยิ้มนะคะ
เด้
ยิ้มให้มันเห็นทางล่างแหม อ้าปาก
ยิ้มให้เห็นทางล่าง
เอ้ย แข้วรอนออกแล้ว
เออ รอนก็ซ่างหัว
คันเทิงๆ รอนออกเฮ็ดจังได๋แม่
บ่ทันรอน
ว่าเป็นที่บ่คืองูเห่าติบัดนี้
คันข้อยบ่ตัดฮอดบ่รอนจักเล่ม
ตัดเลยแข้ว
ตัดตั้งแต่ 18 ปีพุ้น
เอาอีหยังก็ตัด
เอาอันนี้คืออันหินกับไฟนี่
เออ
อันนี้มันก็อันเขาก็เหยียบคือจักรนี่เนาะ มันก็หมุน
โอ้
มันก็จวดจวดจวดไป
เจ็บบ่แม่
บ่
แข้วก็เพียง
รอนก็บ่ได้อันนั้นยาก มันก็ออก
เป็นการจัดฟันสมัยก่อน ตัดให้มันเพียงกัน
สำบายอยู่ บ่ได้เจ็บ
รับบ่ได้เลย ผู้ชายเต็มเฮียน บ่แม่นเขามาหลอกเงินเบิดแล้วบ่แม่
บ่ล่ะ ยังคือเก่าหั่นล่ะ
ผู้ใด
ยังคือเก่ายาย เจ้าให้ข้อยอัน 1,000 ก็ยังคือเก่าอยู่ เชื่อฉันนี่เป็นหยัง มันเบิ่งก็เบิ่งตัว
พี่น้อง ข่อยเมื่อคืนนี่ข่อยตกใจเบิด ข่อยว่า เอ้า อิหยังคนคือเต็มเฮียนแม่วัดเป็นหยัง ข่อยว่า บัดมานั่งโคโม จับเส้นจับเอ็นเขาอยู่ ได้บีบเขาบ่ล่ะ
บ่แล้ว ก็มาสิจับ
ได้เฮ็ดหยังกันบ่
บ่แล้ว
เดี๋ยว
บ่มักจังซั่น
คือนั่งใกล้กันแท้ แม่ญิงนั่งนี่ ผู้ชายนั่งนี่มันสิเป็นไปได้อยู่บ่
เอา นั่ง
ถอดเสื้อพร้อมเนาะ
บักเต๋า บักแก่เสีย
นั่งก็ต้องนั่งคนละตะแคไป
มันหัวจะติด ออกมาจาก
บัดนี้
คุก
ฮะ อิหยังก่อน
ออกมาจากคุก
ก็คือผู้ใดออกจากคุกนี่คือมานี่เลยแม่นบ่
บักเต่านี่ล่ะ เอา มันอันเขาไป
โอ้ย
เขา มันบ่ติดคุกดอก เขาปฏิบัติ
ฮะ
ปฏิบัติ
ปฏิบัติจังได๋
ข้อหาหยังแม่
ดูมันขออันกินม้า
โอ้ ขี่ม้า
เออ
โอ้
สันดอกแนวมัน
มีแต่จังซี่ พี่น้องเอ้ย
เออ
ข่อยเมียบัดที่นี่หนูเมือเขานำใด เขาเมือตอนใดบัดนี้
เขาก็บ่ทันโดนเนี่ย ก็ไล่หนี มันก็หนี
ไล่เขาเมือ เขาก็ลุกเมือเลยบ่
เออ
บ่เชื่อ บ่เชื่อ บ่เชื่อ
บักอันนั้นก็นอนอยู่หั่น บักอันนึงก็นอนอยู่นี่
เอ้า คือว่าไล่หนี คือนอนอยู่หั่น นอนอยู่นี่
เอานอนแล้วมันก็หนีเด้
โอเคค่ะ
เออ ไล่
นำหามาสวัสดิเป็นโซ คุณยายโสวัสด คุณยายโสวัสดคะ เอ้า เอ้า นอน เมา ไปซ่ามาเถอะ
เมามาก
เมา เมา นอนหลับ เข้ามุ้งนอนแต่เว็นคัก
เมาเลย เมาแฮงค่ะ
เมาแฮงจะนอนแต่เว็น จักโมงนี่ เที่ยง เมาเหล้าเที่ยงพี่น้อง หลับแล้ว เปิดประตูเฮือนนอน เบิ่งก่อน เบิ่งว่าหน้าแดงบ่ มี หายใจบ่
หายใจบ่
หายใจอยู่ ปิดประตูเฮือนให้ลาว นอนบ่ปิดหัวประตูเฮือน
เมาเลย
เมาคักเลยนั่น บ่รู้เรื่อง หาอิหยัง ขวดเหล้ากินมื้อเดียวเลยนี่ รถเก็บของห้างมาเก็บขวดเหล้าได้มื้อละ 1,200 อยู่นี่ อุ้ย ทะสะสร้างยางใหญ่ออกแล้ว
อุ้ย คนผู้เมือง
โอ้ อันนั้นให้บ้านเพิ่นมาตัด เออ เขาจะมาทำความสะอาดถนนรอบหมู่บ้าน เนี่ยแม่ใหญ่วัดได้ตัดหญ้าหลายกว่าหมู่ เมาพี่น้องเอ้ย ข่อยมาหาบอกว่าแต่งตัวสวยๆไปขายเห็ดเห็นบ่ ข่อยมาหาแล้วบ่เห็น แล้วมาอีกรอบนี่ก็คือนอนสลบสลายพี่น้อง แม่ข่อยเอ้ย มีสำหรับยายโสวัสดชีวิตเรา กินเหล้าแล้วก็นอน ข้าวไม่ต้องกิน ข้าวนึ่งไว้ติดคาหัว
หญ้าหน้าบ้านก็มีคนมาตัดให้
เออ หญ้าหน้าบ้านก็มีคนตัดให้ บ่ต้องเฮ็ดหยัง เอ้ย ผู้ชายก็มาแบบเลอแรงละสามละสี่ ชีวิตอีหยังสิไปโสภาปานนี้ ยามมื้อเว็นเช้ามา เช้ามาก็ มีคนหับไปเลยหับไปดริง เที่ยงกับมีคนมาส่งให้มานอนเมา แล้วบัดนี้บ่ายตื่นขึ้นมาอีก มีคนหับไปดริงอีกค่ะ คนมาส่งแล้วก็นอน ตกแลงมาค่ำมาผู้ชายก็มาแบบเลิศสองสาม หญ้าก็มีผู้ตัดให้ ข้าวก็บ่ต้องกินอยู่แล้ว เพราะว่าลาวบ่มักกินข้าว เหล้าซื้อสู่เขากิน เลิศ เอากลับไปเถอะแม่ ออกมาครึ่งหนึ่งเหรอ คุณแม่โสวัส
ท้องลงคุณ
ข้อยคือเห็นแม่นอนเมา
ข้อยอัน
เอาแม่หยัง เอามาแม่
ทาแป้งนี่เป็น
ทาเฮ็ดหยัง
ต้องทาแม่มา
อุ้ย บักม่วงสุกอีหยัง สิทาแป้งเฮ็ดหยัง เฮาไปเอาเห็ด เฮาไปโคกแม่แม่
โอ้ นี่
สูตรอีหยังคือเป็นมายุ่มมา
ไปหาเอา ไปหาเอาเสมอ
บ่ล่ะ ไปเอาเขาเก็บไว้แล้ว
อดว่าได้ซั่นน่ะ โอเค แม่นบ่จ้า
ใช่ อยู่กับปลาแล้วนั่นน่ะ
บ่ล่ะ บ่ได้มากจังซั่น
เจ้านอนเมาอยู่ในวัด
หัวตะมากเนาะค่ะ
นอน ได้นอนเมาบ่มื้อนี้
บ่แล้ว ก็บ่ได้กิน เอาไป
บ่ได้กินเหล้า
สองขวดจังคือเก่า
โอ้ บ่ได้กิน
บ่ ก็บ่กิน เขาว่ากินก็บ่ตั๋วผู้ใด
อันคันอันเพิ่นอย่าลืมว่าเจ้านอนเว้นมื้อนี้
บ่ตายไปซะ นำหาข่อยจนเมียเห็น
บ่
ว่าแต่เมียบ่หา
เจ้าบ่ได้นอนเว้นแม่นบ่มื้อนี้
บ่แล้ว ข่อยมาสินอนเว้นกิน โอ้ สินอนบ่กิน
เนาะ เจ้ามาแต่ไสบางเว้นคั่น
เขา
แม่มาขึ้นทางพี่ บ่ได้นอนแม่นบ่คะ
บ่ บ่ จะมาเว้าเรื่องนอนได้
แม่นดูสิ
ผมมาสินอนเว้นเป็น
เอาแม่นั่งให้ แม่กินโดนัทอยู่บ่
แต่โอนัท
ฮะ
โดนัทเป็นจังได๋
อีหยังเกาะ
ก็บ่รู้จักโอนัท
<laughs> โอนัทนะ โดนัท
โอ้ นี่บ่คะ
เออ โดนัท
กินได้อยู่อะ
กินได้ตัวแม่นะกิน ขนมปัง เจ้ามักสีใด มักหวานคือบ่หวาน
จ้ะ
นี่ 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 เอานี่มันจังแซ่บแม่
เกี่ยงยังบ่หวาน
แบบธรรมดา เออ หั่นล่ะ บ่แม่น นี่ นี่ เออ นั่นล่ะ ผู้เฒ่า
โอ้ นี่บ่
กินได้ซั่น
เอาไว้ไว้
แช่ตู้เย็นได้ โดนัทแม่
ชิมดูนะแม่
เรากำลังจะไปเอาเห็ดนะคะทุกคน เจอกันนะคะ ตอนเย็น เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวส่งให้นะคะ อร่อย
จะมากินแน่
แม่ทำบ่ หยาบเนาะแม่
คือมาแม่
หยาบบ่
บ่ บ่หยาบ
บ่เชื่อดอก บ่เชื่อ หยาบค่ะของข่อย
หยาบ หยาบกว่าพวกกิน เอากะ
แม่มา อุ้ย FC แฟนคลับ
สวัสดีค่ะคุณยาย หุบดีๆ นะอีแม่สินะ
สวัสดีค่ะ
เอาจอย
ใช่ อันนั้นอยู่เข็มขัดแม่
พายายโสวัสดมารับเห็ดค่ะ
ว่า โอ้ย พายายโสวัสดมานำนี่แม่น้อยยายว่า เบิ่งตลอด
พี่น้องมาเบิ่งเห็ดค่ะ ปาดเห็ดละงงละโงก โอ้ เห็ด
อีนางจอยว่า อันวิกกี้สิมาเอาเห็ด โอ้ย เอายายโสวัสดมานำนี่แม่น้อย
มารับเห็ดค่ะ
เบิ่งเพิ่นตลอดนะ เบิ่งเราตลอด เราไปหากินเหล้า
บ้านใหญ่อยู่ทางไหน
ฮะ
บ้านใหญ่
นี่อีจอยของแท้ลูกหัน
อันปาด
ของฝากจอย
ลูกหันได้
ได้ฮอดของฝากแกงเห็ด
ของแท้จอย
ลูกได้ผัว
นี่ยัง
มารับเห็ด
สอง
ขอบคุณจ้า
เออ
เนาะครับ
เดี๋ยวให้แม่เขาสวดก่อนแม่เขายังสวด
จ้า
รสแซ่บพริกหวาย
อยู่
บัด
เลย
แซ่บบ่แม่
หน้าสิได้กินแกงเห็ดละโงกกันเอาผู้บ่าว
แม่สวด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 
คอยสิ
มาฝาก
สวดสวดสวด
มายามเจ้าเด้อ
มาเด้อแม่เด้อ
แม่เด้อ
เออ
กันบ้านยามมื้อเช้ามื้อแลงจำมีแต่เจ๊งเมียเนาะ
โน้ย
จ้า จัดให้ค่ะ
ขอบคุณนะแม่
อัดไปอยู่เต็มตู้อยู่
อะ
ให้แม่มาเลย
ล่ำไปฟังเด้อันนี้ก็ได้ล่ำไปฟังล่ำล่ำนะ
เอา ได้สิแล้ว
เออ
เออล่ำล่าแม่บัดนี้
เสียงกับบ่ดีเกี่ยวกับบ่ดี
ล่ำล่าแม่
จ้าเอาเลยค่ะ
อ่ะลำลาลำลาแม่ลำลา
ก่อนมาแล้วออกมานั่งเจ้าเงาคือลูกเจ้าอีตนน้องคือลูกท้องอีตนบึงเอิงบักยางอีตนน้ำคนบางงามคือข่อยลำเอวไอ้เบียกมวนผู้บ่าวส่วนออกสีกวนคนบ่เจ้า
โอ้ยผู้บ่าวแล้วบ่บัดนี้
นางนี่บ่อยากเว้า น้ำมูฝุ่งสาวบาดาเขาจิตตาบาดานอนในมุง
โอ้เสียงดี อุ้ยแม่เสียงดี
ผู้บ่าวจูบเย็นเขานี้ไปนอนสอนบอนนอนก็นอนบ่ได้เขามาเยหี ลงตงลงตงลงทงลงไปทงเก็บบ่อยเก็บปู
ต้มมือให้เราได้ไหมล่ะ
ได้ปูแล้วค้อนโกค้อนกงเทใส่ลูกกระปูน้อยจะ
เออ ปานมาเอาเห็ดมาล่ำสุเบินฟังพร้อม
อันลูก มาอาจจะไม่เงี้ยหีนี่ล่ะ
เนาะก้าหนึ่งแม่
สดแม่สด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 
จะเบาไปเด้อแม่เด้อ
เฮ้ยมันละมวนแต่แม่สิมาว่าจังได
สดแม่สดสดแม่สด
ไปได้อยู่บ่แม่เสียง
สดแม่สด
ได้เสียงดี
โอ้ย ได้มวนคักแม่แม่
หนูแห่งร้องเพลงบ่เป็น
มวนคัก สดให้เบิดแล้วจังเอาเป็กนี่เข้า
พูดน่ะ นี่แหละหลังผู้กระตาล่ะนี่
เอาก็อยากได้ก่อนล่ำเพิ่นแต่ละบาทนี่
กระตา กระตาหาให้ไม่ได้เต็มกระตาจังลงผู้ใด
แม่นบ่ค่ะ
จังสิคุ้ม
ต้องเตรียมกระตาเขาจะพากันลงมา
นี่แหละกระตา
ตาหมาน
จ้า
เทิงสร้างเทิงอย่างนี้พี่น้องของเห็ดภูวัวนะคะ
20 ตัววันนี้นะ
มื้อนี้มีบ่หลายได้อพี่น้องได้หน่อยๆนึงมื้อนี้
รับประกันความหวานความแซ่บ
ความหวานความอร่อย
แซ่บบ่แซ่
แกให้ซิมแล้ว
ถามแม่ดูถามแม่
บเบิ่งแม่ค้าเอาโลด
จ้าแม่อร่อยบ่แม่คะ
แซ่บบ่อร่อยบ่
แซ่บอะไรของบ่อย่างก็บ่กินซ้ำ
อร่อยบ่
เออนั่น การันตี การันตีเห็ดจากผู้วัวค่ะมื้อนี้พี่น้องค่ะมีเห็ดอย่างแน่แม่ มีละโงกมีเพิงเขาเพิงจ้า
อันนี้เห็ดอันนั้น
อันนี้เพิงหวาย
เพิงหวายเพิงหวายค่ะ
มันหวาย
จ้า
นั่น
อร่อยมากเห็นแม่
อร่อยมากค่ะ
แม่เผื่อบางแง่แม่กินก็จะเบิดอะไรเนี่ย
บัด นาก้อยแก้มเหล่าเฮา
จ้าเนาะแม่เนาะ
จ้า
แม่
แม่นเออมื้อหน้า
บัดนา
เฮ็ด
มาสิ
ก้อยแก้มเหล่า
เขากว่ามาก
ก้อย
โท
ก้อยแก้มเราดีกว่า
โทอีกแล้วแม่เด้อ
จ้า
จ้า
มาคือเก่าล่ะ
มาบัดนาลูกสิก้อยแก้มเหล่าสู่
จ้า
จ้า
เบิ่งสู่ฟัง
บ่แกง
เออ
ขัดก้อยนี่แซ่บเด้
ลูกบ่แกง
แซ่บนะแม่เนาะ
เจ้าผู้บ่าวมา
ก้อยเขา
แซ่บ
ต้อน
ก็ต้องเนื้อเรือเขาก้อย
แซ่บก็เห็ดยูค่าหลายเลย
มีเห็ดหยังลูกสิก้อยเห็ดวัดกันเอาผู้บ่าวมา
เนื้อแต่ว่ามันจะพ่ออำลำไง
ค่ะ
ตอน
หลายแต่
แซ่บอีหลี
บอกเนี่ยก่อนบ่อึดบ่อยากอีถามเรา
อุ้ยเอามาฝาก
นะคะ
เป็นหยัง
ลูกเลยเด้อ
ถามมาเป็นอย่างนั้นได้
ลูก แบบ
ลงตลาดแล้วค่ะลงตลาดแล้วค่ะเจ้าบ่ฟ้อนบ่แม่มาแล้วดาราเฮาก็มาไปขายเห็ดเจ้าว่าสิเบิดจังมา
เที่ยว มันก็จ้างเรา
เต้นไหมแม่ มีเห็ดหลายปะนาง ออนไลน์ก็ส่งนะคะออนไลน์ก็ส่ง
เฮ็ดแซ่บทุกนี่
ฮะ
แซ่บก็เฮ็ดพอ
แซ่บบ่ ออนไลน์ก็ส่งพี่น้องค่ะ
แซ่บอีหลี
เห็ดเพิงเขาเพิงเลือดออนไลน์ก็ส่ง
เฮ็ดเพิงอันเฮ็ดเพิงอัน
ผักหวานออนไลน์ก็ส่ง
เฮ็ดเพิงอันนั้น
ปะนางพี่น้องมาเบิ่งตัวปะนาง ตัวปลานางจากเขื่อนลำปาวค่ะ
เพิ่งไหว
เขื่อนลำปาวด้วยแม่จ๋าปลาสดๆแม่ตัวงามงามบ่เปียบ่อ่อน
อย่ามาเต้น
เฮ็ดพอจ้ะแม่จ๋า
อย่ามาเต้นเร็วๆ บิ๊กเต้นแล้วนะ
ดาราหอกะมาได้ดิพี่น้องเขาขายจะว่าสิเบิดคันแดดสิว่าเบิดแล้วก็บ่มา เฮึบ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  เฮ็ดพอจ้า
แซ่บ
แม่ขายไหมแม่
นี่จะนั่นเด้
นี่น่ะ
เฮ็ดเพิงมัน
เฮ็ดเพิง
เฮ็ดเพิงไหว
เออ
แซ่บครับ
แซ่บพี่น้อง
ได้กินติดใจครับ
พี่น้องจำได้บ่วันพฤหัสบางยามีวัดมาขายป่าเยวัดมาขายป่าคือเก่า ป่าอันเก่าราคาทอเก่า
แม่
อันพฤหัสบางยาก็ใส่สุดนี่มาพฤหัสอีกก็ใส่สุดเก่า จะอาบน้ำไป
ก็อาบแล้วสอง
เป็นแม่ค่ะคือบ่เห็นสดใสแม่มันสิอุดหนุนเฮาบ่นี่ บ่แม่
เจ้ายาย
มาจ้ามาซื้อเห็ดซอยนี่ ป่าเด้อจ้าเด้อปลานางปลาเบ็ดจากเขื่อนลำปาวจ้าออนไลน์ก็ส่งนะคะแม่
ป้าก็มี
ปลานี่ดิ ปลาซุ่มนั่นล่ะซุ่มเจ้าขายบ่เบิด
ป้าแม่นาง
ปลาหยังก็
ป้านาง
ปลานางฟ้อนแม่แม่ฟ้อนเรียกแขกเนี่ย
ก็จะอาย
เอาเร็วๆฟ้อนแม่เฮ้ยแม่ฟ้อนแม่ เอา คุณแม่อายคุณแม่เขินหรอค่ะ แม่เอิญเขามาซื้อเนี่ย
เอาก็เจ้ามาเองดอกเจ้าเบ้า
เอา
เอาค่ะแม่นบ่
เขาก็ต้องเอิญละเนาะแม่จ้าเอิญแม่เอิญป้านางจ้า ป้านางเด้อจ้าเด้อจากเขื่อนลำปาวจ้า ไม่เฮ็ดเพิงเฮ็ดพอเด้อแม่ ไม่สดๆสวัสดีค่ะ เอิญลูกค้านะไม่เฮ็ดเป็นกวกไม่เฮ็ดเป็นน้ำกวกเฮ็ดสิเฮ็ดกึบกึบเออเออเฮิบเฮิบเฮิบ มาแม่นั่งเก้าอี้ แม่เอิญคนมาซื้อเฮ็ดเนี่ยซื้อปลาเนี่ย
เอาบอกอยู่เด็กเขาก็เว้าโฆษณาอยู่
คือหน้าแดงจ้ะค่ะแม่ค่ะเมาบ่เนี่ย
บ่ล่ะ ไม่เมาเนาะบ่ได้เมาเด้อ
แม่บ้าน ขายปลาได้จักโลค่ะมื้อนี้
จากกับไปสิได้ไล่
บ่ได้พอ3 โลแม่ปะนางเจ้าสิเอาไปซีนทรง
ก็สร้างทำไม
จะเอาไปซีนทรงนะคะ
มืออื่นก็จะขายหรอกค่ะ
นะ
ขายต่อมืออื่น
ขายต่อมือนะแม่เนาะในออนไลน์เนาะ
จ้า
ในออนไลน์
เนาะค่ะ
แม่นค่ะ คุณยายสุวัสดิ์เอ้ยสุวัส
ว่าเขี้ยวเนาะก็ได้ ว่าเขี้ยวนั่นแหละลูกข่อยก็ได้ห้าวกระดอกก็ดี
สวัสดีค่ะพี่น้อง คุณยายสุวัสดิ์มาขายเห็ดพอจ้าแม่เห็ดพอรู้จักบาทจ้า
โลร้อย360 350
เออ350จ้ะกำลังจะล้างแพ็คนะคะ
จ้า จ้า
ออเดอร์มาเลยค่ะจะส่งทั่วประเทศเนาะแม่เนาะ
มาซื้อจ้า
อันนี้ปลาโลละเท่าไหร่คะ
โลละร้อย
โอ๊ย
ร้อยร้อยร้อย
คือลอยหลายเทียโอ๊ย
150
บ่เห็นถุงละ ถุงละ 180
เอา 180
แม่น โลละ 360 ได้สองถุงนี่ 360 ปลานางจากเขื่อนลำปาว
ปลานางค่ะเจ้า
ปลาเนื้ออ่อน
จ้า
เออ คาริโตลูกก็ต้องมาขายเห็ดซะลูก อันนี้เห็ดผึ้งหวายจ้า
เห็ดผึ้งหวาย
แพ็คละ 100
แซ่บอร่อยค่ะ
แพ็คละ 100
จ้า
ว่าไปแม่
เทปละ 100
แซ่บละ 100
เทปละ 100
แพ็คละ 100
เทปละ 100
สองแพ็ค 200 คือ จ้า สองแพ็คนี่คือ 1 โล
อันนี้มันเท่าไหร่
อันนี้เห็ดผึ้งเข้าจ้า เห็ดผึ้งเข้าโลละ 250 แม่
เออ 250
อันนี้ครึ่งหนึ่งนี่ 130 บาทจ้า หนึ่งแพ็ค
แซ่บเด้เนาะ แซ่บอีหลี
จ้า
ก็กินจนติดใจ
แล้วก็มีเห็ดปวกไม่ได้เอามา มันหมด กำลังจะแพ็ค
เขาให้ย่าน
เห็ดปวกโลละ 700 บอกไปแม่
เขาเห็ดปวกบ่น่ะ
เออ เห็ดปวกโลละ 700
700
ครึ่งโล 350
ครึ่ง 150 จ้า
เออ โอเคนะคะ กำลังสิล้างแพ็คพี่น้อง
มื้ออื่นจะไปส่งให้เด้อ ผู้ใดสิเอาโทรมา
จ้า
เนาะค่ะ
เนาะค่ะ